สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ตาม พามากิน ตำสะไบนางเมืองพี่น้อง ตำสะไบนางแบบโอ้พริกนี่ย่างคักเลยนะครับ เมือง เผ็ดเผ็ดเดือดเดือดกันเลยมื้อนี้ใส่กับบรรยากาศ อบอ้าวคักอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ นั่งอยู่กลางแจ้งโอ้ยกลืนน้ำลายลัดพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่กลางแจ้งเลย บ่รู้ว่าแดดจะไล่หรือฝนจะไล่เนาะครับมื้อนี้เนาะ มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน โอ้เป็นตาคักหลายพี่น้องเอ้ยผักกะหลายครับมีกระถินมีชะอมมีผักกาดขาวผักบุ้ง แล้วก็ โหระพาเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นขอ ชิมน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย นัวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สะไบนางขาวๆใสๆ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับผม นั่งอยู่กลางแจ้งครับแต่ว่าอากาศแบบอึมครึม แต่ว่าร้อนเหลือเกิน กรุบกรุบดีครับพี่น้อง อยู่ในช่วงบ่าย 3กว่าๆพี่น้อง เสียงน้องผีมันตีกลอง เสียงลมมาเสียงฟ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแห้งละบาด รีบๆฟ้าวๆคือเก่าละพี่น้องเอ้ย เจ้าอมครับ มาเบิ้ง เมื่อวานตากแดดมื้อนี้สิตากฝนบ่ น้ำตำนี่นัวแซ่บได้ใจครับ เบิ่งพริกพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดินมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บคักครับ เผ็ดเดือดแห้ง เผ็ดเดือดแซ่บนัวในใจครับ ขออีกจังหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำตำนี่สุดยอด คันแม่นบ่ฝ่าวเอาอีกจัก ครึ่งกิโลยังได้นะครับพี่น้อง นี่ก็ เกือบกิโล กิโลหนึ่งไอ้ตายังแบ่งออกไว้เหลืออยู่น้อยหนึ่ง เนาะครับ มื้อนี้ตาขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตาม รับชม เป็นกำลังแรงใจให้ตาเนาะครับ ไอ้ตาขอขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ตาลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ